ครับ
สวัสดีครับมาเด้
เอาเอาช่าง
อ กินข้าวนำผู้บ่าวเจแปนครับ เพื่อนครับ กับน้อง มามาครับ หลายอย่าง มื้อนี้เปลี่ยนเป็นตำตำบักหุ่งเป็นตำแครอทครับ <laughs> ตำบักหุ่งมันแพง บักหุ่งแพงโพด อากาศมันร้อน สู้บ่ไหว เมนูเก่าแล้วครับนี่ปีกไก่ทอดตำบักหุ่งคือเก่า นี่น้ำพริกข่าครับ ขอแรงครับมาเด้อ มาแซ่บๆเหมือนกันครับ มามาครับ
มามามาอร่อยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยเมนูเด็ด
ครับ นี่ก็ ยำยำปูดองครับ ยำปูดองครับมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับ สุดเท่านั้นครับ มามาครับมา มามามาแซ่บๆเหมือนกันครับมันกำลังตำแครอทนะ โอ้ยหมูฮงกับตำแครอทนะครับแครอทถูก ถือซะว่าเป็นหมักฮงเฮิม หมักฮงเฮิมครับ อืม อืม ครับพี่กอครับ สุดยอด ไปแล่นไม่เมื่อยกะ อืมครับพี่กอครับอืม สุดยอดอืม มาครับครับหากันครับ มาเลย ปีกไก่ครับ อืม สุดยอดครับ มันฮ้อน มาผมมา ผู้ใดมันกินข้าวแลงมาเด้อ แซ่บครับแซ่บ นี่ยำ ยำปูดองครับ ครับ มาเด้อครับ อืม ครับ แซ่บครับ อืมแซ่บครับ จังได้ครับแซ่บ มาเด้อมาเด้อ มาแซ่บๆเหมือนกันนะครับ นะครับตำแครอท อืม
แครอทน้ำแครอทครับ
อืมครับ ปีกไก่ครับ อืม อืม พี่ตะพองครับ คลิปนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ